โดนไปกี่ดอกแล้วล่ะคะ เป็นผู้หญิงทำไมไม่หัดสงวนเนื้อสงวนตัว
ถ้าทุกคนยังจำครูจิ๋มได้ แปลว่าเธอก็ได้ผ่านช่วงเวลาที่ YouTube เนี่ยเคยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่อีหยังวะ คลิปสไลม์ พี พี เอ พี โยนขวด Bottle Flip ส่วนตัวเราเองในยุคนั้นก็ได้ทำซีรีส์หนึ่งที่ชื่อว่า Atom and Friends
พออีฉันเริ่มรู้สึกรำคาญ เคที่ก็เคยดูดวงกับหมอดูนะคะ เขาให้เคที่แก้ผ้าแล้วก็เอามือมาสำรวจตรงนี้
ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลย และกำลังเข้มข้น แต่จู่ๆซีรีส์นี้ก็เงียบหายไปอย่างไม่มีสาเหตุ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ซีรีส์นี้หายไปไหน ในคลิปนี้เราอาจจะมีเฉลย โอเค โอเค คือเรารู้ว่าเราติดค้างทุกคนไว้ที่เคยดูซีรีส์นี้ Atom and Friends เนี่ยทำไมไม่ทำต่อ หายไปไหน
เอาครูจิ๋มกลับมา
เป็นหนึ่งในคำขอที่ขอเรามาเยอะที่สุดในรอบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้ เออ นี่ถ้าเราเป็นคนดูนี่ก็จะโมโหเหมือนกันนะ เพราะว่าในคลิปสุดท้ายก่อนที่จะเงียบหายไปมันคือประโยคนี้เว้ย
ฝากดูแลเด็กคนนี้ด้วยนะคะ ลงชื่อจอจาน ไม่รู้เป็นใครเนาะ ไม่กินก็ออกไปเลยไป แม่ คือใคร
เราขอโทษ เรามาเฉลยแล้ว แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันก็จะน่าเบื่อเกินไปถ้าจะมานั่งอธิบายนั่งพูดกันใช่ไหม ในครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปสวมบทนักสืบตามหาเบาะแสเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้น ประเด็นต่างๆที่อาจจะเป็นไปได้ เออเลยคือเรารู้ว่าเราเป็นคนเขียนเป็นคนแต่งเองแหละ แต่เชื่อเหอะแบบนี้มันกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทฤษฎีสมคบคิด ไม่สิ ทฤษฎี สมขบเคี้ยว น่าเบื่อเกินไปถ้าจะมา ขบคิด ขบเคี้ยวแบบ feel feel เออ ก่อนจะไปหาคำตอบกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขออนุญาต recap เรื่องราวกันสักหน่อย เพราะว่าซีรีส์นี้มันตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็แบบ ห้าหก ปีมาแล้วเนาะ โอเค เริ่มจากซีรีส์นี้เนี่ยเป็น feel feel ละครที่มี character มาคุยกัน แต่ละ อี พี ก็จะเปิดตัวตัวละครใหม่ๆ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า อี พี อี พี ที่หนึ่ง อะตอมเนี่ยก็เป็นพิธีกร เชิญเพื่อนใหม่มาทำความรู้จัก ซึ่งก็คือเคที่เป็นสาวสวยสาวมั่นที่มีความแบบอ่องๆนิดๆ มาคุยกันเรื่องแฟนเก่า จอนนี่ผู้ชายที่หลอกเอาเงินไปใช้เพราะว่าความรวยของเคที่นี่นะ แล้วก็โดนบอกเลิก ก็เลยต่อสายเคลียร์กัน แล้วก็ด่ากันบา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 จบ เคที่สวยรวย อองๆออกไปในทางโง่ๆ อี พี ที่สอง เปิดตัวครูจิ๋มเป็นตัวละครที่มีความ popular มากๆของซีรีส์นี้ ครูจิ๋มนี่ก็เป็นอดีตคุณครูนะฮะ ก็จะมาปรึกษาประเด็นเรื่องของความไม่ทันเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน อยากจะสร้างโปรไฟล์ Facebook ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทุกคน เคที่ก็มาช่วยด้วย ก็ได้โชว์นิสัยความปากแซบ ความรุนแรงของครูจิ๋มเคมีการจิกกัดทะเลาะกันของสองคนนี้ระหว่างเคที่กับครูจิ๋มก็เริ่มตรงนี้ อี พี ที่สาม เหมือนเดิมตัวละครใหม่ พี เค พี เค เนี่ยก็จะเป็นหนุ่มฮิปฮอปมาปรึกษาเรื่องแบบเพื่อนไม่คบเพราะว่าตัวเองแบบว่า คบเพื่อนแมนแมนแต่ว่าชอบเล่นตุ๊กตา เคที่ครูจิ๋มก็เลยมาช่วยให้คำปรึกษาซึ่งก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ อารมณ์แบบอยากทำแล้วก็ทำไปเหอะ be yourself นะฮะ แต่ว่า somehow ตัวละครทั้งหมดก็เริ่มที่จะแบบว่าเออเข้าขากัน อี พี ที่สี่ อันเนี้ยเปลี่ยนบรรยากาศจากรายการสัมภาษณ์มาเป็นทุกคนอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาที่บ้าน ลาล่า ซึ่งเป็นนักพยากรณ์หรือว่าเป็น ร่างทรงหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเขามาที่นี่เพราะว่ารู้สึกถึงแบบพลังงานบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ก็เลยมาเตือนทุกคน ตอนแรกพวกครูจิ๋มก็ไม่ค่อยเชื่อ จนลาล่าของเขา เธอก็ได้พูดคำทำนายที่สำคัญออกมา ซึ่งก็คือ
เมื่อเวลามาถึงทุกสิ่งจึงปรากฏ เจ้านางโสมคนใดที่พลัดพรากจะกลับมา เจ้าใจเหี้ยม จะพบกับหัวใจเจ้าอีกครั้ง เจ้าหน้าโจรเนื้อคู่ที่ใฝ่ฝันอยู่ไม่ไกล เจ้าอีตุ๊ดการมาถึง จึงสูญสิ้นในทุกสิ่ง
จะพบหัวใจเจ้าอีกครั้งหนึ่ง <gasps> ช็อก
อี พี ที่ห้าถูกทิ้งห่างจาก อี พี ก่อนๆมาแบบหลายเดือนนะ production ก็ดีขึ้นนิดนึง เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่า เคที่เนี่ยเข้าใจว่าแฟนเก่าจะกลับมาเพราะว่าคำทำนายของลาล่า ก็เลยจะจัดปาร์ตี้เตรียมต้อนรับแต่ทุกคนก็ไม่เชื่อ พยายามเรียกสติเคที่นั่นนี่ จนครูจิ๋มกับเคที่ก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันใหญ่โตมาก แล้วก็ลามไปเรื่องของพ่อแม่ของเคที่ จนเคที่ต้องโทรหาป้าเมย์ซึ่งเป็นแม่ของเคที่เพื่อยืนยัน ซึ่งป้าเมย์ก็จะมี episode แยกของเขาต่างหากด้วย และในที่สุดเคที่ก็ได้รู้ความจริงว่าตัวเองอะ ถูกเก็บมาเลี้ยง ก็จะมี feel moment ดราม่านั่นนี่ แต่แต่ท้ายที่สุดแล้วก็โอเคยอมรับได้ยังไงก็รักนะ ก็เหมือนจะ happy ending แต่ก่อนจะจบป้าเมย์ก็โทรมาบอกว่าในจดหมายที่แนบมากับเคที่ตอนที่เก็บมาเลี้ยงอ่ะคนที่ลงชื่อเขาใช้ตัวย่อว่าจอจาน และจำได้ลางๆคร่าวๆว่าเห็นสาวผมแดง ยืนลับๆล่อๆอยู่ไม่ไกล สาวผมแดง อักษรย่อว่าจอจาน หรือว่าคนที่เป็นแม่แท้ๆของเคที่เท่ากับ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ข่าวคราวของซีรีส์นี้อีกเลย เงียบกริบ สรุปคำทำนายจะเป็นจริงไหม ครูจิ๋มเป็นแม่ของเคที่จริงๆหรือเปล่า แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอกันแน่ เรามีความเป็นไปได้อยู่ในมือนี้แล้ว แต่ว่า disclaimer ไว้ก่อนนะว่าซีรีส์นี้เป็น เป็นเรื่องที่เราแต่งไว้ตั้งแต่ปีนู้นสองพันสิบหก ในเนื้อหามันก็เต็มไปด้วยความไม่ make sense ความบ้งหลายๆอย่าง แล้วก็เต็มไปด้วยคำหยาบ ซึ่งถ้าเอามาฉายในในปีเนี้ย ก็คือก็คือเละนะ โดนแหกระเบิดระเบ้อแน่นอนเลยกู เราขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้ปล่อยคอนเทนต์ที่อาจจะทำพิษให้กับสังคม ทำลายวัยเด็กของคนหลายคนไป I'm so sorry อ่ะ ไปดูทฤษฎีแรกความเป็นไปได้อันแรกกัน ครูจิ๋มเป็นแม่ของเคที่จริงๆหรือเปล่า ครูผมแดงคนนี้นับได้ว่าเป็น character ที่มีบทบาทเรียกได้ว่าโดดเด่นที่สุดในซีรีส์นี้เลยก็ได้ ถึงกับที่มี อี พี แยกพิเศษของตัวเองออกมา
สวัสดีค่ะ นี่คือ Ask ครูจิ๋ม ขอ How to ให้เรียนเก่งหน่อยค่ะครูจิ๋ม ขวนขวายหาความรู้ หรือเก็บเงินทำศัลยกรรม ถ้าการทำสวยมันง่ายกว่าการทำให้ตัวเองฉลาด
มีโฆษณาเข้า มี collab แล้วก็ยอดวิวพุ่งมาก แต่การที่จะหาเบาะแสที่จะยืนยันว่าครูจิ๋มเนี่ยเป็นแม่ของเคที่จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เราต้องไปดูที่ซีรีส์หลักๆ ว่ามันมีข้อมูลอะไรของครูคนนี้ที่เผยออกมาให้เราได้รู้บ้าง เริ่มจากเคที่ เคที่ก็จะเป็นสาวผมบลอนด์อายุแบบวัยๆรุ่นๆ สวยๆ เลิศๆ รวยๆ active สดใส คิมิโนโตะ ติดโซเชียลมีเดีย ค่อนข้างอ่องออกไปทางโง่ หน่อยๆ มีแฟนเก่าชื่อจอนนี่ แล้วก็เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยงโดยป้าเมย์ นิสัยค่อนข้างแรดนิดนึง ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ถูกครูจิ๋มด่าบ่อยๆว่าเป็นโสเภณี
Hi.
นางโส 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 นางโส
ส่วนครูจิ๋มเป็นอดีตคุณครู ที่ไม่ได้เป็นครูแล้วเพราะว่าเคยหักคอเด็กตายไปแล้วคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ไม่มีใครทราบ เหมือนจะชอบความรุนแรง เคยมีอดีตที่น่าจะโชกโชนแล้วก็แซ่บมาก ไม่มีสามีก็คือเป็นมนุษย์ป้าที่มีความหัวรุนแรงคนหนึ่ง แต่ลึกๆเนี่ยนางก็เป็นคนดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราติดค้างทุกคนไว้ ในประเด็นของครูจิ๋ม คือมีคลิปหนึ่งที่เราเอาครูจิ๋มเนี่ยไป react เพลง K-pop สองสาม เพลง แล้วก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมา ซึ่งเราก็ได้บอกกับทุกคนว่าแบบเอ้ยมันเป็น character นะ ครูจิ๋มเขาพูดอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันก็เป็นคำที่ไม่ดีอยู่ดีคือคือเราขอโทษแกถึงมันจะเป็น character แต่คนที่ คิดที่พูดที่ทำคลิปที่ปล่อยออกไปคือเราทั้งหมด เราไม่ได้คิดถี่ถ้วนพอเราไม่ได้รอบคอบคือคือคือบ้งคือเราอะบ้งเองยอมรับมากๆตรงนี้แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้ ออกมาเคลียร์อย่างชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาว่าร้ายให้กับศิลปินคนไหนหรือว่าผลงาน ใครๆเลยไม่ไม่มีเป็นความบ้งของเราเองในตอนนั้นเราขอโทษทุกเราขอโทษทุกๆคนมากๆนะครับ เอาล่ะแล้วสรุปว่าหลักฐานอะไรที่ที่จะบ่งบอกได้ว่า สองคนนี้เขาเป็นแม่ลูกกันจริงๆยกเว้นเรื่องหน้าตานะเพราะว่าในเรื่องคือหน้าตาเหมือนกันหมด <laughs> แต่ถ้าพูดถึงหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือตอนท้ายของ อี พี ที่ห้า สาววัยรุ่นผมแดงที่เอาเด็กมาทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วก็อักษรย่อในจดหมายชื่อว่าจอจานแล้วมันจะมีใครได้อีกถูกไหมแต่ถ้าเพื่อความชัวร์เราต้องไปเช็คอดีตของครูจิ๋มว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอไปมีลูกกับใครแล้วครูที่ด่าคนอื่นว่าเป็นโสเภณีไปทั่วเลยเนี่ยจะทำเรื่องแบบนั้นได้จริงๆหรอ ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้พูดถึงอดีตของเธอสักเท่าไหร่แต่ก็พอจะจับเขาได้ว่า ครูจิ๋มเนี่ยก็ผ่านผู้ชายมาไม่น้อยเหมือนกัน
อ้าวทำไมล่ะ หนุ่มนิโกรดีจะตาย เน้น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 
ก็อาจจะมองได้ว่าในอดีตเธออาจจะมีความสัมพันธ์กับหนุ่มคนไหนสักคนหนึ่งและด้วยความจำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว มีอันนี้ที่ครูจิ๋มพูดเอง
แล้วก็นะโสเพณีมันก็น่ารักดีออกสนุกดี ดิฉันเคยเป็นตอนสาวๆตัวท็อปนะคะรุ่นนี้
ก็ยอมรับเองเลย ว่าเคยเป็นโสเภณีมาก่อนแต่อะไรที่ทำให้เธอไม่ชอบโสเภณีแล้วล่ะ อะไรที่ทำให้เธอเลิกแล้วก็ผันตัวเองกลายเป็นครูขึ้นมา ทฤษฎีเป็นงี้ คือครูจิ๋มตอนสาวๆที่เป็นสาวแซบอยู่เนี่ยก็เป็นโสเภณีขายบริการนั่นแหละ By the way คลิปนี้ไม่มีเจตนาด้อยค่าคนที่เป็น sex worker นะ เราสนับสนุนให้ sex worker ถูกกฎหมายในประเทศไทย สักทีอ่ะครูจิ๋มตอนสาวๆขายตัวแล้ววันหนึ่งก็ไปพลาดท้องกับใครก็ไม่รู้และด้วยความไม่พร้อมเนี่ยก็เอาไปทิ้งไว้ที่หน้าบ้านป้าเมย์ทิ้งจดหมายไว้ ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก นั่นทำให้สีผมของครูจิ๋มแล้วก็เคที่เนี่ยไม่เหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกผิดในตัวเองก็เลยผันตัวมาเป็นครู แล้วพอได้มาเจอกับเคที่ความที่เธอมองเห็นตัวเองในอดีตที่แบบแรดๆแบบเนี้ยจึงรู้สึกไม่ชอบแต่ว่าเป็นโสเภณีบ้างแหละแต่ลึกๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครเป็นแบบเธอ เหมือนในอดีตเหมือนกับคำทำนายของทั้งคู่ที่บอกว่า
เจ้ายังโสคนใดที่พลัดพรากจะกลับมา เจ้าใจเหี้ยม จะพบกับหัวใจเจ้าอีกครั้ง
เก็ตป่ะคนที่พลัดพราก ไม่ใช่แฟนเก่าของเคที่แต่ความจริงก็คือแม่แท้ๆของเธอซึ่งก็คือครูจิ๋ม ส่วนครูจิ๋มก็จะพบกับหัวใจอีกครั้งซึ่งก็คือลูกสาวของเธอ เคลียร์จบ confirm สองคนนี้จะได้กลับมา reunion กันแน่ๆในตอนต่อไป เอาโทษทีมันไม่มีต่อเนาะ แล้วทำไมมันไม่มีตอนต่อไปทำไมโชว์ถึงจบแค่ตรงนั้น ประเด็นคำทำนายของคนอื่นๆล่ะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนั้นอีกไหมก็ไม่มีเงียบหายเข้ากลีบเมฆ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมาดูจากข้อมูลที่เคยมีอยู่ โดยทั่วไปเนี่ยการที่แบบ ซีรีส์มันจะหยุดกลางคันเนี่ยมีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆ ก็คือหนึ่งเรื่อง budget เรื่องงบประมาณกับเรื่องของตัวละครที่ไม่สามารถถ่ายทำกันต่อได้ เรื่องงบหมดอันนี้ก็ไม่น่าใช่ประเด็นจริงๆเพราะว่าดูจากผลตอบรับยอดวิว ก็ยังขายดีอยู่ นะแล้วก็งบในการผลิตก็ดูจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็ปัดตกไปเรื่องนี้ตกมาที่ประเด็นตัวละครอาจจะไม่สามารถถ่ายทำต่อได้ ด้วยตัวละครอาจจะมีการล้มหายตายจากกันไป หรือเปล่าซึ่งดูจากคนที่ยังเหลือรอดมาจากซีรีส์นี้ยังโผล่หน้าออกมาในช่องได้อยู่ในนั่นก็คือ Atompakon มีเพียงอะตอมคนเดียวที่รอดออกมาจากซีรีส์นั้น แต่เขาก็ไม่เคยกล่าวถึงมันอีกเลย บางทีเขาอาจจะรู้อะไรเบื้องลึกเบื้องหลังที่เราไม่รู้เหตุผลอะไรที่คลิปวิดีโอซีรีส์นี้หายไปหมดทำไมเราไม่สามารถพิมพ์คำว่าครูจิ๋มหรือว่า Atom and Friends ลงในช่องคอมเมนต์ YouTube ได้คนคนนี้เขามีอะไรปิดบังเราอยู่ เรื่องราวในซีรีส์เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เหมือนจะเป็นเรื่องแต่งใช่ไหมแต่ว่า อะตอมเป็นคนเดียวที่ มีตัวตนทั้งอยู่ ข้างในและข้างนอกซีรีส์แล้วถ้าย้อนกลับไปดูถึงคำทำนายของอะตอมเองเนี่ย
อีตุดการมาถึงจึงสูญสิ้นในทุกสิ่ง
การมาถึงจะสูญสิ้นในทุกสิ่งหมายความว่าอะไรอะไรที่มาถึง เหตุการณ์ที่มาถึงในเรื่องมีเพียงสิ่งเดียวนั่นก็คือการมาของลาล่า ก่อนที่ลาล่าจะมาถึงเนี่ยทุกอย่างก็ดูปกติดีดู handle ได้แต่เรื่องราววุ่นวายต่างๆมันเกิดขึ้นทันทีที่ ประตูเปิดลาล่าเดินเข้ามาและจาก อี พี ห้าเนี่ยก็พอจะเดาๆกันได้ว่าคำทำนายของเคที่และครูจิ๋มกำลังจะเป็นจริง somehow อะตอมอาจจะ มองออกและถ้าอย่างนั้นคำทำนายของอะตอมก็จะเป็นจริงด้วยเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อะตอมจะสูญสิ้นในทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงตัดสินใจตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือการกำจัดทุกคนทิ้งไป ก่อนที่เรื่องมันจะสาย แล้วอะตอมกำจัดคนเหล่านั้นได้ยังไงเนี่ยคือหนึ่ง ต่อสี่เลยนะ ต่อห้าอะ โดยเฉพาะครูจิ๋มที่เหมือนจะมีทักษะ ความรุนแรงการต่อสู้ที่ช่ำชองอะตอมหรือเปล่าที่ควรเป็นคนที่ถูกกำจัดหรือว่าการกำจัดในครั้งนี้มันเป็นการ กำจัดในรูปแบบนามธรรม มันไม่ใช่การฆ่าใครจริงๆถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ภาพหลอนของอะตอม โอเคฟังดูแปลกๆไหมทุกคนยัง get feeling ของความเป็นทฤษฎีอยู่หรือเปล่าอันนี้คือเราเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะแล้วก็มอง กลับเข้าไปในในรูปแบบของทฤษฎีสมคบคิดโอเค เราไปจับสังเกตเห็น pattern อะไรบางอย่างในวิดีโอเว้ยทุกๆตัวละครที่ปรากฏอยู่อะ ไม่เคยปรากฏขึ้นในเฟรมเดียวกันเลย โอเคมันอาจจะมีบางช็อตที่ดูเหมือนอยู่ด้วยกันแต่ว่าบางดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่คนจริงๆอ่ะมันเป็นแบบ ผ้าถูกแขวนไว้อยู่กับอะไรบางอย่างอ่ะแล้วทุกคนก็จะดูเหมือนมีมุมเป็นของตัวเองอะตอมมุมนี้ พีเคมุมนี้เคที่มุมนี้ครูจิ๋มมุมนี้ลาล่ามุมนี้น้อยมากที่จะข้ามไปฉากอื่นเพราะมันอาจจะทำได้ยากหรือว่าทำไม่ได้เลยหรือถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าแบบใครอยู่ตรงไหนและทั้งหมดนี้มันมีที่มาจากคนคนเดียวนั่นก็คือ อะตอม แล้วอะตอมนอกซีรีส์ในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆก็เป็นคนที่แปลกอยู่เหมือนกันนะอยู่ในห้องคนเดียวทำอะไรคนเดียวมีชื่อช่วงมีรายการว่าเล่นคนเดียวเพราะงั้นแล้วเขาจะไปหา ครูจิ๋มหรือเคที่มาจากไหน แต่ละคนดูจะไม่ใช่คนในแวดวงที่อะตอมจะรู้จักได้เลย หรือว่า เขาเอง จะมีใครหลายคน ซ่อนอยู่ข้างในตัวเขา เป็นไปได้ไหมที่ Atompakon จะมีบุคลิกหลายบุคลิกซ่อนอยู่ข้างใน โรคหลายบุคลิก Dissociative Identity Disorder เป็นภาวะผิดปกติของพฤติกรรมการแสดงออกอย่างหนึ่งโดยที่จะสูญเสียความเป็นตัวตนจำอะไรไม่ได้แล้วก็จะเหมือนกับมีอีกคนหนึ่ง โผล่ออกมามีนิสัยมีท่าทางมีความจำมีบุคลิกที่ต่างออกไปเลยอย่างสิ้นเชิงจะซ่อนอยู่หรือจะปรากฏออกมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่บุคคล แล้วแต่เคสซึ่งก็สามารถมีได้ตั้งแต่สองบุคลิก ถึงขั้นแบบร้อยบุคลิกในตัวคนเดียวก็มีภาพตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คืออ่าในซีรีส์ Moon Knight หรือว่าในหนัง Split Feel Feel นั้น
He's done awful things to people, and he'll do awful things to you.
แต่อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโรคนี้นะ อันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างให้พอเห็นภาพเข้าใจตรงกัน ในเมื่อ อะตอมต้องการให้ซีรีส์นี้มีหลายๆคนและหลาย character อะตอมจึงได้เรียกบุคลิก คนเหล่านั้นออกมา แต่ยิ่งออกมาบ่อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกิดความวุ่นวาย เกิดความควบคุมไม่ได้ เกิดเรื่องราวที่เขาไม่รู้มาก่อน และแต่ละคนก็ดันมีอดีต ที่คาดไม่ถึงแฝงมาด้วยก่อนที่มันจะไปกันใหญ่ อะตอม จึงตัดสินใจหยุดการเรียกคนเหล่านั้นออกมา ปิดบล็อกเอาไว้ก่อนที่เขาจะสูญสิ้นในทุกสิ่งเหมือนที่คำทำนาย ได้บอกเอาไว้เพราะความจริงกับซีรีส์มันเริ่มใกล้กันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะโดยสรุปของทฤษฎีทั้งหมดก็คือจักรวาลความจริงเนี่ยอะตอมสร้าง character ขึ้นมาแล้วก็ตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องราวของบุคลิก character จักรวาลเหล่านั้นครูจิ๋มที่อดีตเคยเป็นโสเภณีทำพลาดเกิดตั้งท้องเคที่ขึ้นมาก็เอาไปทิ้งให้ป้าเมย์เลี้ยงดูจนโตแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งโดยที่ทั้งคู่ไม่รู้วันหนึ่งลาล่าก็เข้ามาทำนายเหตุการณ์ของทุกคนและก่อนที่สองแม่ลูกจะได้รู้ความจริงอะตอมก็หยุดจักรวาลนั้นไว้ตรงนั้นเพราะว่าความกลัวว่าคำทำนายในโลกนั้นจะส่งผลกระทบต่อโลกความเป็น จริง นั่นคือทั้งหมดของทฤษฎีที่อาจจะเป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ซึ่งคนที่รู้ความจริงคนเดียว นั่นก็คือ Atompakon ครับผม โอเค เป็นไง แปลกไหมที่เป็นคนอัดจริงก็แปลกเหมือนกันที่จะมาเล่าทฤษฎีของตัวเอง อันที่ผ่านมาเป็นทฤษฎีของขำที่ลองโยงกันดูนะฮะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ทำไมซีรีส์นี้ถึงไม่มีต่อ เราหยุดการทำซีรีส์ Atom and Friends เพราะว่าเราเองนั้นเป็นโรคซึมเศร้า อันนี้เป็นเรื่องจริง มีการรักษาจริง มีการหาหมอจริงๆ ไม่ใช่ทฤษฎีใดๆ เหตุผลก็คือเราไม่แฮปปี้กับการที่เราต้องทำแบบนั้นในชีวิต อย่าเข้าใจผิด คือเราก็ยัง enjoy การเขียนบท การได้แสดงนั่นนี่การรับบทบาทต่างๆ ก็ยังสนุกอยู่ แต่ช่วงเวลาของเราในชีวิตช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆ คือการตลกไปวันๆของเราอ่ะ มันไม่ได้เติมไฟในชีวิตอะไรของเราเลย แล้วยิ่งทำให้ไฟของเรามันมอดลงไปทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ เธอเคยใส่วิกถึงตีสามตีสี่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วจู่ๆต้องออกต้องหลบออกมานั่งพักอยู่กับตัวเอง ถอนหายใจ <sighs> ก่อนที่จะลุกขึ้นไปหน้ากล้องแล้วก็แบบ แล้วก็แซงยิ้มใส่กล้องแบบ เฮ้ยสวัสดีทุกคนนะ ทั้งๆที่ในใจคือทรมานมากๆ เออ คือเราเป็นอย่างนั้นอยู่อยู่ทุกวัน ทุกคืน ไม่หยุด ชีวิตช่วงนั้นไม่มีความสุขเลย แต่ว่าใน YouTube เรากำลังไปได้ดีเลยนะ อันนั้นถือเป็นยุคยุคทองของเราเลยว่าแบบ โอ้โห มีผู้ติดตามผู้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คลิปของเรามีคนดูเยอะมาก เราก็เลยเหมือนแบบยิ่งต้องดำดิ่งทรมานมากขึ้นในทุกๆวันทุกๆวันเพื่อเสิร์ฟกับคนในอินเทอร์เน็ตที่ร้องขออันใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เรื่องตลกสนุกขำขันอันใหม่ๆ เราก็ต้องเล่นละคร ต้องตลกกว่าเดิมกดดันขึ้นไปอีก ไม่เป็นตัวเองเลย เราเอาครูจิ๋ม เอาเคที่ เอาสโนไวท์ เอาบ้านทรายทอง เอาไอติมพูดได้ออกมา ออกมานำเสนอให้ทุกคน แต่อะตอมที่เป็นอะตอมจริงๆอะแทบจะหายไปแล้ว หายไปแล้ว จน จนมีช่วงนึงที่เราลืมไปเลยว่าแบบยิ้มแบบมีความสุขจริงๆ ที่มันไม่เสแสร้งอะทำยังไง เคยยิ้มแบบไม่รู้สึกอะไรไหม อันนั้นอะเราเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง คือโรคซึมเศร้ามันทำลายชีวิตเราแบบทำลายไปแล้วอะ แล้วจนวันหนึ่งก็ตัดสินใจรักษาตัวเอง ซึ่งมันก็จำเป็นจะต้องตัดต้นตอของปัญหาเหล่านั้นออกไปให้หมด และนั่นก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งว่าทำไมคอนเทนต์ของเราจึงค่อยๆเปลี่ยนไป ไปเป็นรูปแบบที่ทุกคนเห็นในปัจจุบัน เป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่ทำ Atom and Friends ต่อ ทำไมถึงไม่ทำคลิปตลกแล้ว ถึงมันจะเป็นยุคทองของเรา แต่ว่ามันก็ไม่ healthy กับเราอะ รู้ไหมว่าค่ารักษาโรคซึมเศร้ามันแพงมากๆเลย ไม่คุ้ม fact ก็คือ ตอนตัดสินใจไม่ทำแล้วอะเราเอาชุดเอาวิกของทั้งหมด จุดไฟเผาพรุบอย่างนี้เลยดราม่าไหมคนเรา เออ ฉันจะเป็นคนใหม่ <laughs> อย่างนี้ ถามว่าในปัจจุบันล่ะ อ่ะ โอเค เราได้ทำการรักษาโรคซึมเศร้า หายแล้ว ถึงแม้ว่าจะกลับไปเป็นอีกแล้ว แต่ว่าประเด็น Atom and Friends หายดีแล้วนะ Atom and Friends ที่ก่อเกิดโรคซึมเศร้าหายดีแล้วนะ สามารถพูดถึงมันโดยที่ไม่รู้สึกอะไรไม่ trigger อะไรอีกแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือ เจ็บปวด ไม่ต้องห่วง เธอสามารถพิมพ์ครูจิ๋มในช่องคอมเมนต์ได้แล้วนะครับแต่ถามว่าจะกลับไปทำแบบเดิมไหม คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่เราจะโฟกัส กับมันแล้ว เพราะว่าเรา move on จากสิ่งนั้นมาตั้งนานแล้วอะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน เรามากๆ ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะมี อี พี ต่อไปก็ได้ ใครจะไปรู้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ ถ้าเธออยากดูภาคต่อ ก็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 ช่วยกันสิอ่ะอ่ะคุยกันแบบคนโตๆแล้วเนาะ เรามาตกลงกันแบบคนโตๆกันแล้วหน่อย ซีรีส์มันต้องมีงบ มี budget มีกำลัง มีเวลาในการผลิต ถ้าอยากดูต่อกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงแสนไลค์ ดันยอดวิวให้ถึง หนึ่งล้านวิว Atom and Friends อี พี ต่อไปปรากฏบน YouTube แน่นอน fair fair win win ทั้งสองฝ่าย โอเค ส่วนใครที่คิดถึง Atom and Friends ในตอนเก่าๆ เราได้รวบรวมทั้งหมดเอาไว้ในคลิปเดียวให้แล้วนะฮะ คลิกที่ข้างๆนี้ได้เลย ขอบคุณที่สนับสนุนครูจิ๋มแล้วก็เพื่อนๆมาตลอด แต่ว่าพวกเขาจะไม่กลับมาแล้วครับ หรือบางทีอาจจะกลับมาก็ได้นะคะ